สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเดินน้ำยาสีใบมีดให้ชมกันอีกรอบนะฮะ พี่น้องส่วนใหญ่ก็สงสัยว่าจะเอา เหล็กใบที่3ที่4เนี่ยตัวปลายแหลมเนี่ย เมื่อก่อนผมฝึกผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฮะ ผมใช้แผ่นอะคริลิก นะฮะ เอามาจากเศษที่หักจากฝาเลยฮะปีกฝา นะฮะใบแหลมเนี่ย ใช้เปิดช่องเดินน้ำยาใบมีดใบที่3ที่4นะฮะ ส่วนที่ถามว่าผมใช้สลิง5 มิลลิลิตรนะฮะ แล้วก็ ส่วนน้ำยาเนี่ยผมใช้น้ำยาฟ้าแลบ เป็นสูตรแห้งไวตัวนี้ นะ ผมไม่ได้มาโฆษณาหรืออะไรนะครับแต่ หลายคนถามผมมาผมก็ เอามาให้ชมว่าผมใช้ตัวไหนยังไง แล้วก็เทใส่ขวดนิดหน่อย นิดเดียวครับไม่เยอะ ขวดแก้วนะ เราใส่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาสลิงดูดแล้วเราก็ไล่อากาศ ที่อยู่ปลายเข็มออก ส่วนเข็มเนี่ยผมใช้เข็มเบอร์24นะฮะเป็นเข็มเล็ก เข็มเล็กเบอร์24ก็จะคุมน้ำยาได้ง่ายนะเพราะว่าฉีดน้อยได้นะ นี่เราก็ไล่อากาศ ที่ปลายเข็มออก โดยเอาผ้ามาแตะไปที่ปลายเข็ม แล้วเราก็ไล่อากาศออก นะฮะ มีฟองนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับแค่เม็ด2เม็ด ไม่เป็นไรก็ เอาแค่เต็มปลายเข็ม นะฮะ อันนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะเดินน้ำยากันแล้ว เราก็ เตรียมฝาเช็ดฝาให้เรียบร้อยเป่าฝุ่นให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมเช็ดฝาไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูทั้ง2องค์เลยนะฮะวันนี้ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก่อนเดินเราก็เล็งฝาให้เรียบร้อย เล็งฝาให้ดี ช่วงจังหวะเล็งฝาบางทีผมจะกอภาพเป็นภาพไวนะฮะจะได้ ไม่ ดูไม่นานจนเกินไป บางทีก็การเล็งฝามันใช้เวลานานนะ เราต้องเล็งให้ตรงฮะเล็งให้ตรงบางทีผมเล็งผ่านกล้อง มันเล็ง ได้ไม่ตรงเหมือนมองตาเปล่า เนี่ย อันนี้พอเราดู ก็หนีบดูให้ตรง ดูด้านหน้าดูด้านหลังให้ตรง นี่เราก็เสียบใบมีดแรก เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเสียบใบมีดซ้ายขวา4ใบมีดตามที่ผมถนัด มันจะเดินน้ำยาง่ายเวลาเสียบเข้าไปก็เว้นช่อง ให้น้ำยาเดินประมาณ2มิล2มิลนิดๆนี่ฮะ2มิลถึง 3 มิลก็ได้ครับ เวลาหนีบก็อย่าหนีบให้เกินใบมีดนะฮะ หนีบกิ๊บใช้กิ๊บตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง กิ๊บตัวก็ ประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วกิ๊บตัวมา2 นิ้ว แล้วก็หนีบแค่ เกือบถึงปลายใบมีดนะเกือบถึงใบมีด แต่ไม่ต้องหนีบให้ล้นออกมานะฮะ แล้วก็ใบมีดเนี่ย ส่วนฝาแรกผมจะใช้ใบมีดคัตเตอร์ก่อนเสียบด้านล่าง ใบมีดคัตเตอร์ยังใช้อยู่นะ เปิดทางเดินน้ำยา ส่วนใบมีดที่4เนี่ยเป็นเศษอะคริลิกนี่ฮะ ตรงนี้ที่น้ำยา จะเปิดกว้างหน่อย ฝาแรกผมจะเดินจาก พื้นที่แคบไปหาพื้นที่กว้าง แล้วก็ฉีดไปเบาๆ ค่อยๆแตะฉีดไปเบาๆเลยฮะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบแล้วก็ดึง นี่ฮะ เวลาหนีบก็หนีบให้ชนขอบกระจก ค่อยๆหนีบเบาๆนะ แล้วก็ดันกิ๊บเข้ามาเพื่อที่จะไล่น้ำยาขึ้นไปด้านบน แล้วเราเปิดทางเดินน้ำยาไว้แล้วใบมีดสูงอันเนี้ย มันจะต้องเป็นใช้แผ่นหนาหน่อยเพราะฉะนั้นก็หนา1 มิลนะ เพื่อที่จะเปิดทางเดินน้ำยาขึ้นไปแล้วเราก็ไล่ให้น้ำยาเขาวิ่งขึ้นไป อันนี้ช่วงจังหวะหูห่วงเราเอา กิ๊บอ่อนๆหนีบเหมือนเดิมครับ ผมก็หนีบอย่างนี้ ทำบ่อยๆฮะเราก็จะได้ชินกับสิ่งที่เราทำ เพราะเราทำบ่อย ช่างเลี่ยม ที่ฝึกใหม่ๆก็ใจเย็นๆค่อยๆทำนะฮะเนี่ยแล้วก็ดึงใบมีดออกเบาๆน้ำยาก็จะไม่เข้าหูนี่ฮะ ไม่มีกระชอกครับ เราก็รอสักพักนึง ให้น้ำยาเขาได้เซ็ตตัวก่อน ก่อนที่จะหนีบ กิ๊บจริงนะฮะกิ๊บแข็ง พอได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอากิ๊บตัวแข็งมาหนีบ ก่อน พอหนีบกิ๊บตัวที่1เสร็จแล้วก็หนีบกิ๊บตัวที่2เอาค้ำใบมีดไปครับนะฮะมันจะค้ำปลายใบมีดอยู่ เวลาดึงเราก็ดึงตรงช่วงท้าย เพราะว่าปลายจะค้ำอยู่ มันก็จะหลุดปึ๊กออกมา เนี่ยฮะดึงตรงๆ ไม่ง้างนะฮะดึงตรงๆปึ๊กนะ เพราะปลายมันจะค้ำอยู่ค้ำกับตัวกิ๊บหนีบ แล้วก็มาเก็บตรงช่วงที่น้ำยาไม่เต็มที่มีใบมีด1 2เนี่ยแล้วก็หนีบไป ช่วงนี้เราก็หนีบ ธรรมดาได้เพราะว่าน้ำยาเขาเซ็ตตัวแล้ว ผมจะทำไปช้าๆนะฮะทำไป แบบไม่รีบ เพื่อที่จะได้ดูแบบชัดๆนะฮะ ชัดเจนบางทีน้ำยาตัวสีแดงเอ้ยแผ่นแกนสีแดงเนี่ยมันจะเห็นน้ำยายาก มันก็จะทำให้ดูการไหลของน้ำยายากหน่อยนะฮะ เนี่ย มาถึงองค์ที่2ครับอันนี้ เราเช็ดแกนเช็ดฝาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เป่า ทำความสะอาดนะฮะ อย่าลืมนะครับเราต้องเป่าทำความสะอาดเอาฝุ่น เอาเศษผงออกให้หมด เราจะต้องหมั่นดูให้ดีฮะว่าไม่มีเศษฝุ่นหรือผงอะไร หลุดลอดเข้าไปนะฮะ นี่ครับ เราก็เล็งให้ดี อย่าให้ขอบพระพ้นขอบกระจกนะฮะ เราก็ดู นะฮะมันจะมีขอบกระจก เราก็ดูให้ดีว่า ขอบพระไม่พ้นนะ เอาแค่ เกือบถึงนะฮะ จากที่เราทำบล็อกไว้นะฮะ แล้วเราก็หนีบล็อกไว้ก่อน ปึ๊บ เราก็เล็งให้ดี พอได้ที่แล้วเนี่ย ก็เสียบใบมีดเหมือนเดิมครับ เว้นช่องไฟไว้ให้น้ำยาไว้ไหลผ่าน ประมาณ2 มิลนะฮะนี่ฮะ แล้วก็เสียบใบมีด2เข้าไป ก็หนีบ สำคัญนะครับอย่าหนีบให้เกินใบมีด เพราะว่ามันจะไม่หนีบฝาให้ชิดกับแกนทำให้เดินน้ำยายาก ก็ต้องเปิดช่องไว้ฮะ อันนี้ก็ใบมีดอะคริลิกอะคริลิกนะฮะแผ่นอะคริลิกก็ใบมีดอะคริลิกก็ได้ แล้วก็ ใบมีดคัตเตอร์เสียบด้านล่างเพื่อเปิดช่องเดินนิดหน่อยนะฮะ สำหรับฝาแรก ผมก็จะไล่ขึ้นไปเหมือนเดิม พื้นที่แคบไปหาพื้นที่กว้าง สำหรับช่างบางท่านก็จะเดินพื้นที่กว้างก่อน ก็ได้นะครับ มันไม่มีหลักการตายตัว แล้วแต่คนถนัดนะฮะ สำหรับการเดินน้ำยาเราก็ต้องใจเย็นๆนะฮะเวลาเดินน้ำยาเราไม่ต้องรีบมาก อันนี้เป็นฟองอยู่นิดนึงนะไม่เป็นไรเราหนีบให้ชนกระจก อากาศมันก็จะโดนขับออกมาด้านนอกเนี่ยแล้วก็บีบ พื้นที่เข้าไป น้ำยาก็จะวิ่งขึ้นไปหาด้านบนนะฮะ อันนี้เราเลี่ยมแบบไม่ได้ครอบห่วงครอบห่วงไม่ได้เลี่ยมทับห่วงนะฮะแล้วก็เดินแบบง่ายๆ สบายๆนะฮะ จังหวะนี้เราก็ค่อยๆดึงออก แล้วเราก็เติม นิดหน่อย ไม่ต้องเติมแบบเต็มนะฮะค่อยๆเติม เดี๋ยวพอดึงใบมีดออกมันจะเต็มเอง นะฮะแล้วเราก็ ค่อยๆหนีบให้น้ำยาเขาไล่ขึ้นไป ปุ๊บบังคับน้ำยาให้วิ่งออกไปด้านนอกนะฮะ แล้วก็ดึงใบมีดออก มันก็จะปึ๊กมา นิดนึงนะเพราะว่าใบมีดมันไม่ได้ slope นะฮะ อันนี้ก็เช็ดได้ เช็ดให้ดีนะฮะแล้วเราก็ หนีบ เหมือนเดิมครับหนีบ ซ้ายขวาค้ำใบมีดไว้ นะครับ ส่วนใบมีดด้านข้างเราก็มีหัวค้ำแล้วก็ดึงปึ๊กนี่ฮะ แล้วก็ดึงออกมาเติมน้ำยาให้เต็ม เหมือนเดิม ปึ๊บ ง่ายๆครับทีนี้จังหวะนี้ก็สบายแล้ว ก็เตรียมกิ๊บเตรียมอะไรไว้หนีบให้เรียบร้อยนะฮะ ลองเอาไปฝึกกันดูครับสำหรับวิธีนี้แล้วก็ ใบมีด3-4 ก็ ใช้แผ่นอะคริลิกเศษอะคริลิกเนี่ยฮะมาเป็นใบมีดได้ เราไม่ต้องไปหาเหล็กแหลมอะไรที่ไหนนะฮะ ตอนช่วงผมฝึกใหม่ๆผมก็ใช้แผ่นอะคริลิกเนี่ยฮะ แล้วเราค่อยๆดูว่าเราถนัดหรือเปล่า นะฮะสำหรับการเดินน้ำยาฝาแรก ก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามาต่อฝาที่2กันนะ เนี่ยฮะน้ำยาเมื่อกี้เป็นฟองก็ไม่มีแล้วโดนไล่อากาศออกแล้ว นะฮะ ฝาแรก เรามาต่อองค์เมื่อกี้เลยแล้วกัน อันนี้เราเดินน้ำยาบางมันก็ จะแห้งไวนะฮะ น้ำยาในการประสานมันจะแห้งไว แต่มันก็ไม่ถึงกับแห้งสนิทเลย ก็ ติดแล้วเรียบร้อย ไม่มีฟองอากาศนะฮะ แล้วก็มาเช็ดเป่าฝุ่นให้เรียบร้อย เตรียมฝา2มาเดินต่อได้เลย นะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยทำให้ชินนะเราต้องทำนะฮะ เพราะว่าถ้ามีฝุ่นหลุดรอดไปเนี่ยมันจะดูไม่สวย จะดูไม่ดีแล้วก็เล็งฝา จังหวะเล็งฝานี่ก็จะนานหน่อย ก็ดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวา ดูให้ฝาเสมอกันนะดูที่ขอบฝากระจกนะฮะ แล้วก็ดูแล้วก็ล็อก ให้มันเสมอกันบางทีผมมองผ่านกล้องมันก็จะ ดูยากนิดนึงก็ ใช้เวลาค่อนข้างเล็งนาน แต่ถ้าเวลาปกติก็เล็งไว นะฮะ ก็ดูให้ดี ห้ามผิดพลาดเลยนะฮะ เล็งให้ดี พอได้ที่แล้วเนี่ย เราก็มาเสียบใบมีด เหมือนเดิมครับใบมีด1 2 3 4แต่ใบมีดที่3เนี่ยใบมีดคัตเตอร์ผมจะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ สำหรับฝาหลัง นี่เราก็เอากิ๊บหนีบเหมือนเดิมครับอย่าให้หนีบเกินใบมีดมานะฮะ ใบมีดที่3ที่4เนี่ยผมใช้อะคริลิกนะฮะ เศษอะคริลิกที่ตัดออกมาเนี่ย เสียบ ปึ๊บเข้าไปนิดนึง แล้วเราก็เสียบด้านล่าง ส่วนฝาที่2ผมจะไล่ เดินจากพื้นที่กว้างมาหาพื้นที่แคบนะฮะพื้นที่แคบก็คือส่วนล่างนี่ พื้นที่กว้างก็คือส่วนหัวนะฮะเดินไล่ขึ้นไป เดินไล่เพื่อที่จะ เราจะได้คุมน้ำยาง่ายๆตอนจังหวะจบนะฮะ นี่เราก็เติมปีกซ้ายขวาก่อน เติมปีกซ้ายขวา จังหวะนี้เนี่ยเราใช้นิ้วโป้งกด เบาๆนะฮะ เพื่อที่จะช่วยบีบให้น้ำยาเขาวิ่งขึ้นมาด้านนอกเนี่ยฮะ เราก็ดึงใบมีดออกมานิดนึง ให้พ้นห่วงเนี่ยฮะ พอเขาเนืดๆเนี่ยแล้วก็ ค่อยๆเติม ปึ๊บไม่ต้องถึงก็เต็มเลยนะฮะ เนี่ยเราจังหวะนิ้วโป้งเราช่วยกดมันก็จะช่วยดันน้ำยาไปตรงนี้เป็นฟองไม่เป็นไรนะฮะเรากิ๊บหนีบได้ปึ๊บ เนี่ยหนีบให้สุด แล้วเดี๋ยวอากาศก็จะโดนไล่ออกไปเอง เนี่ยค้ำใบมีดไว้ จังหวะนี้ที่หนีบหัว แล้วก็เติมช่วงท้าย เติมไม่ต้องเต็มนะฮะเติมค่อยๆเติม ปึ๊บให้มันมีคอขึ้นมาหน่อยให้อากาศเขาได้ออกบ้าง วันนี้ผมจะเอา แบบดึงออกไม่ต้องรอช่องเปิดอากาศนะฮะ เนี่ยฮะ เราก็จะค่อยๆดู จังหวะที่ดึงออกมันจะมีอากาศเดือดหน่อยหนึ่ง นะฮะ เราก็ไม่ต้องไปตกใจนะฮะตรงนี้ เป็นเรื่องปกติที่อากาศมันจะต้องดันออก นะจังหวะเดือดปุ๊บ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 เราก็ดึงออก ปั๊บ นั่นแหละ มือนี่ก็กดเอาไว้นะฮะช่วย ให้เขา ชิดกันเรียบร้อยหนีบซะ อยู่ แล้วก็ดึงใบมีดออกง่ายๆนะฮะแล้วก็มันมีเหล็กค้ำอยู่แล้วก็ดึงง่าย นี่เราก็มาเติมด้านข้าง นี่ฮะ น้ำยาเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่อง แล้วก็เติมตรงช่องที่ไม่เต็ม แล้วก็หนีบ ปกติแล้วฮะเพราะว่า ภายในเนี่ยมัน เซ็ตตัวแล้ว พอเดินน้ำยาบางมันก็จะแห้งไวนะฮะ นะฮะ เราใช้ใบมีด cable tie มันก็จะค่อนข้างบางนะฮะ ข้อดีของการเดินน้ำยาบางก็จะทำให้งานเสร็จเร็วแห้งไวแล้วก็แต่งได้ง่าย อันนี้เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะฮะ สำหรับองค์แรกเดินเสร็จไปแล้ว เราก็ เอามาดูเช็คดูว่าที่เราเดินเนี่ยไม่มีฟองอากาศนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็เป่าฝุ่นให้เรียบร้อย เตรียมฝา ทำเหมือนเดิมครับทำให้ชินนะฮะ สำหรับมือใหม่ก็ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะฮะ ในจังหวะนี้ก็เล็งให้มัน เสมอขอบนะเสมอกันขอบกระจก เราก็เล็งดูให้ดีหน้าหลังบนล่าง เล็งให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ดันไปให้ดีให้มันตรง ขอบกระจกมันจะได้ฉากนะเวลามองด้านข้างเราจะเห็นอยู่ นะฮะ พอเราได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เสียบใบมีดเหมือนเดิมครับ ใช้ใบมีดอะคริลิกนะฮะใบมีดที่3ที่4ใบมีด1ใบมีด2นี่ฮะ นี่ก็เตรียมกิฟ ว่าโดนหน่อยไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ขยับให้เหลือช่องไฟ2มิลนะฮะ โดยประมาณ นะฮะ เพื่อที่จะเปิดช่องเดินน้ำยาเขาด้านข้าง เดินน้ำยาวิธีนี้ก็จะไม่มีการล้นขอบล้นหูนะฮะต้องดู เราก็ต้องฝึกนะฮะฝึกให้มันชินใบมีดที่3เสียบไป ใบมีดที่4ใบมีดอันนี้เปื้อนสีแดงหน่อยแล้วก็เปลี่ยน อันเป็นอันสะอาดสะอาดนะฮะ นี่ฮะ เราก็เดินจากพื้นที่กว้างไปหาพื้นที่แคบสำหรับฝา2ต้องไม่ลืมนะอันนี้น้ำยาเติมหน่อยครับจะหมดแล้ว อีกนิดนึง เห็นว่าเราใช้น้ำยาแค่นิดเดียวเนี่ยเลี่ยมพระได้ 2-3 องค์เลยนะ เนี่ยฮะ แตะกันไปนิดนึง แล้วก็ ค่อยๆปล่อย ให้มันมาถึงคอเนี่ยฮะ ช่วงปลายๆขอบกระจกนี้หน่อย จังหวะนี้แล้วก็นิ้วโป้งกดนิดนึง แล้วก็เติมนิด ค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะฮะ ใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็ดึงใบมีดออกน้ำยาก็จะวิ่งออกตามข้างนอก เห็นไหมฮะ น้ำยาก็จะวิ่งตามมา ปุ๊บดึงใบมีดออก จังหวะนี้ไม่เต็มไม่เป็นไรแล้วหนีบ ปุ๊บ เต็มทันที เห็นไหมฮะ ก็จะไล่ออกไปด้านนอกน้ำยา ไล่ฟองอากาศไปในตัวด้วย ส่วนท้ายแล้วก็เติม ให้มันถึงคอหน่อย ให้มีช่องอากาศออกระหว่างเติมเนี่ยฮะ แล้วก็ดันใบมีดเข้ามา ดันกิ๊บเข้ามาเนี่ยฮะ แล้วก็มือกดนิดนึงแล้วเราก็ ค่อยๆดึงน้ำยาก็จะวิ่งออกนะฮะ ก็จะไม่วิ่งเข้าแกนนะฮะก็จะวิ่งออก จังหวะนี้เราก็เติม เดี๋ยวสักพักก็เต็มปุ๊บแล้วมันจะกระเดือดปุ๊บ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 เนี่ยฮะกดปึ๊ก ดึงปักงานเรียบร้อย ล็อกเลยครับทีนี้ อยู่ครับ นี่ฮะ แล้วเราก็เติมด้านข้าง จังหวะนี้ก็ แห้งแล้ว น้ำยาแห้งไวมากครับ นี่ฮะ แล้วก็เติม มันแห้งแต่มันไม่แห้งสนิทนะฮะ เราต้อง ประคองไว้ให้ดี นะฮะ แล้วก็ดึงใบมีดมีหัวค้ำอยู่ปึ๊กนี่ฮะ ก็เติมเหมือนเดิมครับ สำหรับดันเดินฝาหลังก็ ใช้วิธีนี้นะสำหรับผม พื้นที่กว้างไปหาพื้นที่แคบ นะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าเราเดินน้ำยากันเป็นยังไงบ้าง นะฮะ สำหรับบางคนก็จะมองว่าผมทำไมเดินน้ำยาง่ายจังอะไรเงี้ย เราต้องผ่านการฝึกฝนมาเยอะนะฮะ เราต้องทำบ่อยๆ ทำให้ชินนะฮะ สำหรับการเดินน้ำยา นี้เรามาเช็คดูกันว่าน้ำยาที่เราเดินไปเนี่ย มีฟองอากาศไหมถึงขอบไหมนะฮะถึงขอบนี่ถึงขอบกระจกด้านในนะ ฮะ น้ำยาเดินสุดขอบก็โอเค นะครับ เราก็เช็คดูไม่มีฟองไม่มีขอบน้ำยาไม่ล้นหู ใช้ได้ครับแล้วก็หนีบ เอาไปฝึกกันดูนะฮะสำหรับมือใหม่ค่อยๆทำใจเย็นๆนะฮะ ฝึกบ่อยๆนะครับฝึกให้ชินแล้วเราจะเก่งขึ้นเองนะฮะ เราต้องหัดควบคุมน้ำยาให้ได้นะฮะ เนี่ยฮะ สำหรับการเดินสี่ใบมีดใบมีดที่3ที่4ก็ใช้ไป ทำใช้แผ่นอะคริลิกเนี่ยฮะได้ เนี่ยน้ำยาเดิน ไม่มีฟองนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับการเดินน้ำยาวันนี้ ยังไงผมก็ขอฝาก ติดตามผลงานด้วยนะฮะผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด มีประโยชน์ที่สุดนะสำหรับพี่น้องมือใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ